เตรียมข้าวสารอาหารแห้งไปตักบาตรมื้อปีใหม่ ก็มีหลายๆ อย่าง เหลือแต่ขนมล่ะจ้า เหลือแต่ขนม ได้เตรียมขนมร้านค้า อันนี้ก็ได้แล้วเด้อจ้า ได้ข้าวสารจ้า มีนม มีมาม่า มีน้ำ เหลือขนมเนาะจ้า จะไปตักบาตรวันปีใหม่ มื้อนี้ มื้อนี้วันที่ 1 มกราคม เตรียมตัวไปตักบาตร เตรียมของจ้า ไปตักบาตรปีใหม่กันพี่น้อง ทำบุญ เพิ่นมีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอยู่วัด ตื่นขึ้นมาแต่เช้าก็เตรียมตัวแล้วจ้าทุกคน เหลือแต่ขนมจ้า บ่ทันได้ไปเอาขนมเลย ได้แต่นม แล้วมาม่า แล้วก็ข้าวสาร แล้วก็น้ำ ถ้าเตรียมตัวไปตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ทำบุญกันจ้าทุกคน